อย่าลืมกด subscribe คิวครับ
พัมคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ นันทพรพานิชสมบัติหรือกริ่งค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ และเราก็กลับมาพบกันที่เก่าเวลาเดิมนะคะ กับเพจของ Pumpkin Tools นั่นเองค่ะ ถ้าใครที่เปิดเข้ามารับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจรัวๆเข้ามาเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การจับรางวัลครั้งที่ สาม ในแคมเปญของเราค่ะ พัมคินแจกหนักจัดเต็มแจกทุกสัปดาห์ เชิญชวนช่างผู้ใช้งานลูกค้าของเราทั่วประเทศไทยนะคะ มาร่วมลุ้นรางวัลกันมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาทค่ะ ซึ่งกิจกรรมแบบนี้นะคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้จัดโดยบริษัท Pumpkin Corporation จำกัด ผู้จัดจำหน่ายสินค้าเครื่องมือช่างแบรนด์ Pumpkin ซึ่งเป็นแบรนด์คนไทยและอยู่คู่ชาวไทยมานานมากกว่า สามสิบสี่ ปีค่ะ และปีนี้นะคะเป็นปีดีปีเสือทองนะคะ จึงเป็นโอกาสดีๆที่เราจะมอบความพิเศษเป็นของรางวัลมากมายแทนคำขอบคุณ และคืนกำไรสู่ลูกค้าของเราค่ะ และก่อนที่เราจะมาจับรางวัลกันนะคะ กิ่งขอทบทวนรายละเอียดของรางวัลและกติกาการร่วมสนุกอีกครั้งค่ะ สำหรับแคมเปญ พัมคินแจกหนักจัดเต็มนี้ ทุกท่านสามารถร่วมลุ้นรางวัลกับ พัมคินได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับรางวัลมากมายที่ พัมคินได้ตั้งใจเตรียมไว้ให้ทุกท่านนะคะ เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ สามสิบสี่ ปีในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งของรางวัลได้แก่ จี้ทองคำแจกทุกสัปดาห์ มูลค่า เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท จำนวน สามสิบสี่ ชิ้น ตลอด สามสิบสี่ สัปดาห์ค่ะ และเรายังจัดหนักกับรางวัลมอเตอร์ไซค์ฟีโน่ มูลค่า สี่หมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งมีความพิเศษมากนะคะ โดยรถทุกคันเราจะออกแบบลวดลายพิเศษ นำเสนอความเป็นเครื่องมือช่างของพัมคินได้อย่างลงตัวและลวดลายที่กิ่งพูดถึงนั้นจะสวยงามขนาดไหนต้องขอให้ทุกท่านติดตามชมผ่านทางเพจของเรานะคะ ในส่วนของมอเตอร์ไซค์นี้เราจะแจกกันทุกสิ้นเดือนจำนวน แปด คันตลอด แปด เดือนนี้ค่ะ และสุดท้ายเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันกับรางวัลใหญ่ รางวัลแจ็คพอตสิ้นปีนะคะ ที่เราจะรวมสลากของลูกค้าทุกท่านตั้งแต่ใบแรกไปจนถึงใบสุดท้ายของรายการนะคะ และเราจะมาแจกเป็นรถกระบะ Isuzu D-Max รุ่น Space Cab มูลค่า ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท จำนวน หนึ่ง รางวัล ซึ่งรวมมูลค่าของที่กิ่งได้กล่าวมาทั้งหมดแล้ว มูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทกันเลยค่ะ สำหรับกติกาและเงื่อนไขสามารถซื้อลุ้นโชคกันง่ายๆ ดังนี้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าพัมคินทุกรายการ ผ่านทุกช่องทางที่ร่วมรายการ ลูกค้าสามารถมีสิทธิ์ร่วมสนุกโดยกรณีที่ลูกค้าซื้อสินค้ากลุ่มที่มีการรับประกัน ลูกค้าจะได้รับสิทธิ์ทันทีเมื่อลงทะเบียนรับประกันออนไลน์ผ่านทาง warranty dot pumpkin dot co dot th โดย หนึ่ง สินค้าจะเท่ากับ หนึ่ง สิทธิ์ค่ะ หรือกรณีที่ลูกค้าซื้อสินค้ากลุ่มอื่น ๆ ที่นอกเหนือเงื่อนไขการรับประกันแบบที่กิ่งพูดมาสักครู่ ยกตัวอย่างเช่น ไขควง ดอกสว่าน หรือตลับเมตรนะคะ ก็สามารถร่วมลุ้นรับโชคได้เช่นกันโดยส่งหลักฐานใบกำกับภาษี มูลค่า สองร้อย บาทขึ้นไป โดย หนึ่ง ใบเสร็จจะเท่ากับ หนึ่ง สิทธิ์นะคะ ส่งมาทาง ไลน์ at pumpkin tools พร้อมแจ้งชื่อนามสกุลตามบัตรประชาชน และหมายเลขโทรศัพท์ให้ชัดเจนค่ะ โดยขอให้ลงทะเบียนเข้ามากับเรานะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน จนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะสามารถร่วมรับโชคกับพัมคินได้แล้วค่ะ และลูกค้านะคะ ทุกท่านจะสามารถตรวจสอบขอดูรายละเอียดการประกาศผลรางวัล และการแจกรางวัล ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พัมคิน ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช สแลช สามสิบสี่ years lucky draw หรือผ่านทาง Facebook นี้ได้เลยนะคะ เราจะจับรางวัลกันทุกสัปดาห์ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เราเหลือการจับรางวัลอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น คือในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งครั้งนั้นห้ามพลาดกันเลยนะคะ เพราะว่าเราจะแจกหนักกับรถมอเตอร์ไซค์ฟีโน่คันแรกของเรา ยิ่งซื้อมากยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมากนะคะ ลูกค้าไม่ต้องลังเลเลยค่ะ เพียงแค่ สองร้อย บาทเท่านั้นก็มีสิทธิ์ร่วมลุ้นกับเราได้นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาสำคัญแล้วนะคะ ที่เราจะมาจับรางวัลกัน เป็นครั้งที่ สาม ของเดือน เป็นรางวัลจี้ทองคำพัมคินมูลค่า เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ของแคมเปญพัมคินแจกหนักจัดเต็มค่ะ โดยการจับรางวัลในครั้งนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากคุณสมชายชวพัฒนวงศ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทพัมคินคอร์ปอเรชั่นจำกัด จะมาจับรายชื่อผู้โชคดีในวันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านทางด้านนี้นะคะ และเพื่อความโปร่งใสในการจับรางวัลนะคะ เราได้มีกรรมการดำเนินการจับรางวัลและสักขีพยานโดยเราได้เรียนเชิญคุณวรรณภา ปิติพิพัฒนมงคล ตัวแทนจากสภาวัฒนธรรมเขตบางบอนนะคะ มาร่วมสังเกตการณ์ในการจับรางวัลในครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งท่านได้นั่งอยู่ข้างๆแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เอาละค่ะ รายชื่อทั้งหมดของลูกค้าทุกท่านก็อยู่ทางด้านขวามือของกิ่งแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นการรวบรวมรายชื่อนะคะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว รายชื่อทั้งหมดอยู่ตรงนี้แล้ว เรามาจับรางวัลด้วยกันไปเลยดีกว่านะคะ กับรางวัลจี้ทองคำพัมคินมูลค่า เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท จำนวน หนึ่ง รางวัลกันค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดีท่านที่ สาม ในวันนี้ของแคมเปญพัมคินแจกหนักจัดเต็ม กดไลค์กดหัวใจกันเข้ามารัวๆหน่อยนะคะ มาช่วยเชียร์กันค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ยังไงตอนนี้ได้เวลาแล้วขออนุญาตมานับถอยหลังกันไปพร้อมกันเลยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เชิญเลยค่ะ โอนโฟนหน่อยนะคะ เอาละค่ะ ได้แล้วนะคะ ได้รายชื่อผู้โชคดีมาแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ผู้โชคดีในวันนี้ ได้แก่ คุณจรูนมั่นทองค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตนะคะ แคปนะคะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณจรูนอีกครั้งนะคะ ที่ได้รับจี้ทองคำมูลค่า เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทของเราในวันนี้ ยังไงเดี๋ยวให้ทีมงานโทรศัพท์หาคุณจรูนกันเลยดีไหมคะ จะได้เซอร์ไพรส์กันไปเลยค่ะ คุณจรูนนะคะ ได้รับจี้ทองคำของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น จี้ทองคำ ที่สามของเราในเดือนนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างติดต่อ คุณลูกค้าอยู่นะคะ ซึ่งเราจะโทร กันไปเลยนะคะ กันสดๆไปเลยค่ะว่าคุณลูกค้านั้นคือผู้โชคดีของเราในวันนี้ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจรูญม่านทองใช่ไหมคะ
และขอย้ำอีกครั้งนะคะสัปดาห์หน้านะคะ อย่าลืม
ฮัลโหล
อย่าลืมมาร่วมลุ้นกับเรากันนะคะ
นะคะติดต่อจากบริษัทพัมคินคอร์ปอเรชั่นนะคะถ้าคุณจรูญได้ซื้อสินค้าของพัมคินไปอะค่ะ
ตอนนี้ก็ ต้องเอ่อ ขอแสดงความยินดี
ก็ต้อง
อีกครั้งนะคะกับคุณจรูนนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถทักแชทติดต่อกับทางแอดมินและสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนหรือทะเบียนบ้านนะคะ พร้อมสำเนาหนึ่งชุด และหลักฐานการซื้อสินค้า มาแสดงในการขอรับรางวัลด้วยตนเองได้ที่บริษัทในวันและเวลาทำการภายใน หกสิบ วัน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ โอเคค่ะ รู้สึกว่าจะโทรติดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะเรียค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เรียนสายคุณจรูนอยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
อ่าคุณจรูนคะเอ่อกิ่งนะคะ โทรมาจากบริษัท Pumpkin Corporation ค่ะ ตอนนี้เรากำลัง LIVE จับรางวัลกันอยู่นะคะ เป็นจี้ทองคำเส้นที่สาม ซึ่งจะโทรมาขอแสดงความยินดีกับคุณจรูน เพราะว่าคุณจรูนได้จี้ทองคำของเราไปในวันนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เอ่อครับผมเอ้ยผมซื้อได้ซื้ออะไรไปครับ
ค่ะ ค่ะกำลังกำลังจะจะขออนุญาตสอบถามว่าคุณจรูนได้ได้ซื้อผลิตภัณฑ์อะไรของทางพัมคินไปคะ
เอ้ยผมก็ลืมแล้วครับว่ารู้ซื้ออะไรไปนะครับ
อ๋ออาจจะอาจจะอุดหนุนเราอยู่หลายรายการนะคะโอเคค่ะไม่เป็นไรยังไงยังไงขอบพระคุณมากที่ที่เป็นลูกค้าพัมคินแล้วก็แล้วก็เอ่อขอให้คุณจรูนอุดหนุนเราต่อไปเรื่อยๆนะคะยังไงกิ่งขอส่งสายไปให้กับทางทีมงานติดต่อแจ้งรายละเอียดกลับนะคะคุณจรูน
อ๋อครับผมครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีอีกครั้งค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเราแจกจริงนะคะอันนี้เป็นการตอกย้ำว่าเราแจกจริงๆนะคะและลูกค้าของเราได้รับรางวัลจริงๆนะคะ สำหรับแคมเปญขอย้ำอีกรอบนึงนะคะแคมเปญฉลองครบรอบ สามสิบสี่ ปีพัมคินแจกหนักจัดเต็มลูกค้าทุกท่านนะคะสามารถร่วมลุ้นรับรางวัลกับพัมคินได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับรางวัลมากมายที่พัมคินได้ตั้งใจเตรียมไว้ให้กับลูกค้าทุกๆท่านของเรานะคะในปีนี้ ย้ำนะคะลุ้นรับจี้ทองคำมูลค่า เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทกันทุกสัปดาห์จำนวน สามสิบสี่ ชิ้น พร้อมแจกหนักแจกทุกสิ้นเดือนรถมอเตอร์ไซค์ฟีโน่มูลค่า สี่หมื่นเก้าพัน บาทจำนวน แปด รางวัล จัดเต็มกับรางวัลแจ็คพอตสิ้นปี รถกระบะ Isuzu D-Max Space Cab มูลค่า ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท จำนวน หนึ่ง รางวัล รวมมูลค่าของรางวัลกว่า หนึ่ง ล้านบาทกันเลยนะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน จนถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่กำลังลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลนะคะ รีบไปอุดหนุนเพียง สองร้อย บาทเท่านั้นต่อใบเสร็จทุกท่านก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นกันทั่วหน้านะคะ แล้วพบกันกับการจับรางวัลครั้งหน้าในสัปดาห์หน้านะคะ ของเป็นครั้งที่สี่ เป็นครั้งสุดท้ายของเดือน ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้โชคดีครั้งหน้าอาจจะเป็นคุณค่ะ ยังไงสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ